บทที่ 3 ลมปราณดาวเหนือไพศาล เทพอสูรมือโลหิตหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยร่างที่สาดพุ่งออกยังคงโถมทะลวงต่อไปฝ่ามือขวาสะบัดฟาดออกอย่างเกรี้ยวกราดพลังฝ่ามือแหวกฝ่าอากาศดังหวีดหวิวระคายโสตทะลักทลายใส่ม่านกระบี่ที่ขวางหน้าทันที การจู่โจมครั้งนี้แสดงออกถึงกำลังภายในอันน่าแตกตื่นของมันได้เห็นขบวนกระบี่อันหนาแน่นกลับถูกกระแทกทะลวงเป็นช่องโหว่แห่งหนึ่งม่านกระบี่พอสับสน เทพอสูรมือโลหิตก็สะบัดฝ่ามือลงไป3 ครั้งซ้อนๆในเสียงฉาดฉาดอันสนั่นหวั่นไหว กระบี่ที่จู่โจมมาถูกพลังฝ่ามือกดกระแทกจนงอเป็นรูปโค้งทันที เทพอสูรมือโลหิตระบายลมหายใจดังเผย สะบัดข้อมือวูบร่างอันสูงใหญ่ก็ละลิ้วลงจากกลางอากาศ ปลายเท้ามันเพิ่งสัมผัสพื้น ข้างหูแว่วเสียงดังเพี้ย กระบี่ที่เสือกส่งขึ้นมา หักสะบั้นเป็นสองท่อน นักพรตชราที่ถือกระบี่ต้องสายโงนเงนถอยไป3 ก้าว ได้ยินเสียงชายเสื้อปะทะลมดังสับสน นักพรตชราอีกสี่รูปพุ่งปราดมาสมทบกระจายออกเป็นรูปพัดกระบี่สี่เล่ม ยื่นออกในระดับเสมออก ปลายกระบี่จ่อมายังทรวงอกเทพอสูรมือโลหิตเทพอสูรมือโลหิตเพ่งตาไป เห็นฝ่ายตรงข้ามเป็นห้านักพรตที่ติดตามเจ้าสำนักเยี่ยงเชงออกต้อนรับตนนั่นเอง พลันฉุกคิดถึงความเป็นมาฝ่ายตรงข้ามได้ นักพรตทั้งห้านี้ เป็นผู้อาวุโสพิทักษ์บูตึง ล้วนมีอายุสูงกว่าเจ้าสำนักเยี่ยงเชง ตอนแรกเป็นพรตรับใช้เจ้าสำนักบูตึงรุ่นที่10ด้วยวาสนาชักนำ จึงเก็บได้บันทึกกระบี่บกพร่องที่หลังเขาเล่มหนึ่ง จารึกท่าเพลงกระบี่อันลึกล้ำอยู่ห้ากระบวนท่า เนื่องจากพวกมันไม่ใช่ศิษย์โดยตรงของบูตึง กอบกับเพลงกระบี่ห้ากระบวนท่านั้น บัญญัติขึ้นตามหลักห้าธาตุ จึงมีฉายาทองไม้น้ำไฟลม มาบัดนี้อายุสูงวัยขึ้น ดังนั้นถูกแต่งตั้งเป็นผู้อาวุโสประจำสำนักหลายสิบปีมานี้ ทั้งห้าฝึกซ้อมทบทวนวิชาฝีมือโดยไม่ปล่อยปละละเลย มิคาดนักพรตทองพอปลามือกับเทพอสูรมือโลหิตก็ถูกทำลายกระบี่หักสะบั้นนักพรตทองยกมือขึ้น ห้ามมิให้สีนักพรตที่เหลือลงมือโดยพละการส่งเสียงกล่าวว่า เทพอสูรมือโลหิตไม่เสียทีที่เป็นหนึ่งในสองอสูรแห่งแดนดิน ที่ชนชาวบุริมได้ยินนามก็ขวัญฟอ อาตมานับว่ารับทราบความร้ายกาจของท่านแล้ว แต่ท่านอาละวาดอย่างลำพองปานนี้ หรือไม่เกรงว่าจะกระตุ้นโทสะส่วนรวม เป็นเหตุให้เก้าสำนักมาตรฐาน ผนึกกำลังจัดการท่าน เทพอสูรมือโลหิตขบคิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ดูท่าทีคนของสำนักบูตึง คล้ายอย่างไม่ทราบว่าเยี่ยงเทียนเต้าเจี้ยง ถูกปัทุษร้ายเสียชีวิต เราสมควรตีแผ่ความชั่วร้ายของเฮี้ยงเชงออกจึงถูกต้อง ดังนั้นกล่าวว่านักพรตทอง ซากสังขารของเฮี้ยงเทียนเต้าเจี้ยง จนบัดนี้เรายังไม่ได้พบเห็น คนในห้องปรุงยาเป็นตัวปลอมซึ่งเรื่องนี้เฮี้ยงเชงทราบกระจ่างเป็นอย่างดี วาจาพอกล่าว นักพรตที่ยืนเรียงรายอยู่หน้าลานตึกหลายสิบรูปล้วนอุทานดังละงม เจ้าสำนักเฮี้ยงเชงที่ยืนอยู่หน้าสุดตวาดว่า เทพอสูรมือโลหิตท่านปลักปรำอาตมายังไม่เป็นไร แต่เกียรติภูมิของสำนักบูตึง จะไม่ยอมให้ผู้คนเหยียดหยามย่ำยีเด็ดขาด เทพอสูรมือโลหิตแค่นหัวร่อกล่าวว่าเฮี้ยงเชง ท่านหากเห็นแก่เกียรติภูมิของบูตึง ก็ไม่บังควรกระทำเรื่องไร้มโนธรรมเยี่ยงนี้ออกมา เจ้าสำนักเฮี้ยงเชงเดือดดาลยิ่งกล่าวว่า อาตมาเห็นท่านมีกำหนดนัดพบกับเจ้าสำนักผู้ล่วงลับดังนั้นอนุญาตให้ท่านขึ้นมาเคารพศพมิค่าท่านกลับถือดีในฝีมือ ทำลายซากสังขารเจ้าสำนักผู้ล่วงลับเทพอสูรมือโลหิตขุ่นแค้นแน่นอกตวาดว่า เฮี้ยงเชง ท่านคิดบ่ายเบี่ยงด้วยเล่ห์คารมอีกท่านกล้าให้เรานำพาพวกมันเข้าไปดูให้รู้แน่หรือไม่ เจ้าสำนักเฮี้ยงเชงผงกศีรษะรับเบื่อหน้าไปกล่าวว่าผู้อาวุโสทั้งห้าโปรดติดตามมันเข้าห้องปรุงยาไป อาตมานั้นไม่อาจตัดใจทนดูสภาพที่ท่านเจ้าสำนักผู้ล่วงลับถูกทำลายได้นักพรตทองเหลียวมองสื่อตีทั้งสี่นักพรตไม้ก็กระชากเสียงว่า อาตมาเชื่อถือวาจาท่านเจ้าสำนัก แต่เทพอสูรมือโลหิต บังอาจกล่าวหาว่าซากศพในห้องปรุงยา หาใช่เจ้าสำนักผู้ล่วงลับ เท่ากับยามประนามบูตึงเราสมควรเข้าไปดูกัน เพื่อดูว่าเทพอสูรมือโลหิตจะอธิบายอย่างไร เทพอสูรมือโลหิตปลายตาไปยังเจ้าสำนักเฮี้ยงเชงและเห็นสีหน้ามันแปลเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำคล้ายไม่พอใจที่ผู้อาวุโสทั้งห้า กลับต้องการพิสูจน์ดูจริงๆก็ปาน แต่ยามเมื่อตาคมกล้าเทพอสูรมือโลหิตเพ่งไปที่ดวงตาเจ้าสำนักเฮี้ยงเชง กลับพบแววหัวร่อเย้ยหยันแฝงอยู่ต้องฉุกใจคิดขึ้นมันย่อมทราบดีว่าคนผู้หนึ่งต้องให้ตกแต่งปลอมแปลงแนบเนียนปานใดก็ต้องถูกกระชากหน้ากากจอมปลอมออกแล้วไฉนไม่ปรากฏแววประวันลนลานไม่ทันคบคิดสาเหตุความใน นักพรตทองก็กล่าวเสียงทุ้มหนักขึ้นประสกแซ่กูเชิญ เทพอสูรมือโลหิต จำต้องหันกายกลับเข้าห้องปรุงยา สาวเท้าสู่โลงไม้ที่ถูกกระแทกแตกเป็นสองเสียง ชี้มือไปในโลงกล่าวว่าพวกท่านดูมิทันจบคำสายตาได้กวาดไปเห็นสภาพภายในโลงถึงกับสะท้านขึ้นเฮือกใหญ่ซากศพในโลงความจริงถูกกระแทกกระทั้นที่ทรวงอกแต่ตอนนี้กะโหลกศีรษะแหลกละเอียด เข้าหน้าถูกทำลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือน จำแนกไม่ออกว่าผู้ตายเป็นใครห้านักพรตชราที่ติดตามมาพอยื่นศีรษะมองมานักพรตไม้ต้องรับรองว่าเทพอสูรมือโลหิตกระทั่งซากสังขารท่านยังไม่ยอมละเว้นฝีมือของท่านอำมหิตนักกูเกี่ยมน้ำชะโงกศีรษะออกจากเข่งพริบตานั้นก็ตะลึงลานไปจ้องมองสภาพอันสยดสยองในโลง ใบหน้าถึงกับเปลี่ยนเป็นซีดเผือดทันใดกูเกี่ยมน้ำร้องดังๆว่าบิดาอ้างถึงมือข้างนั้นต่อพวกมัน เทพอสูรมือโลหิตสะดุ้งตื่นห่วงความตื่นตะลึงกล่าวว่าเรามิทราบว่าซากศพไฉนถูกทำลายเป็นเช่นนี้แต่พวกท่านสามารถสังเกตมือซ้ายของมัน ตอนเฮี้ยงเทียนเต้าเจี้ยงยังมีชีวิตในเมื่อสวมใส่วงแหวนเจ้าสำนักเป็นประจำตอนตายไป แม้จะถูกถอดออก ก็ต้องทิ้งรอยแหวนไว้แต่เมื่อครู่เราพบว่า ข้อมือของคนผู้นี้ไม่มีรอยแหวนอยู่จึงคิดว่าเป็นตัวปลอมนักพรตไฟสวนคำขึ้น นิ้วมือข้างซ้ายของเจ้าสำนักผู้ล่วงลับถูกฟันขาดไปทั้ง5 นิ้ว ยังจะจำแนกรอยแหวนบนนิ้วมืออันใดได้อีกเทพอสูรมือโลหิตสถานอีกเฮือกหนึ่ง เพ่งสายตาจ้องมอง และเห็นนิ้วทั้ง10ของคนในโลง ล้วนถูกฟันขาดไปต้องครุ่นคิดอย่างแตกตื่นฝ่ายตรงข้าม คงต้องลอบเข้ามาทางประตูลับ ลงมือทำลายซากศพในโลงจนแหลกลานช่างเป็นแผนการอันรอบคอบรัดกุมฝีมืออันโหดเหี้ยมจริงๆมันทราบว่าตอนนี้ แม้จะอธิบายอย่างไรก็ไม่สามารถสร้างความเชื่อถือแก่ผู้อื่นไปจากที่นี้ความคิดนี้ วาบขึ้นสู่ห้วงสมองอย่างรวดเร็วเทพอสูรมือโลหิตพลันตวาดก้อง สะบัดฝ่ามือออกด้วยท่ามือโลหิตตลบฟ้า กระแทกใส่นักพรตไม้ที่อยู่ใกล้กายที่สุด มันตกลงใจว่าจะทะลวงออกจากบูตึง แล้วจึงสืบสอบคลี่คลายแผนประทุษร้ายที่ตนพาตัวเข้าไปรับรู้ดังนั้นคิดโค่นศัตรูที่ขวางหน้าโดยเร็วที่สุดแว่วเสียงดังชาด สวงอกนักพรตไม้ถูกฝ่ามือสีแดงฉานประทับใสต้องสถานทั้งร่างมุมปากปรากฏโลหิตไหลซึมออกมา ส่วนเซไป3 ก้าว กระแทกลงกับพื้นขณะเดียวกันประกายกระบี่พลันแฉลบแปลปราบจากรอบกายจู่โจมมายังร่างท่อนบนเทพอสูรมือโลหิตเป็นการตีโต้ที่รวดเร็วฉับไวยิ่งเทพอสูรมือโลหิตตวาดก้องว่าเกี่ยมน้ำระวัง มือซ้ายผลักไปเบื้องหน้าพุ่งเข่งไม้ไผ่เข้าปะทะกระบี่ยาวที่ไขว้สลับมาทั้ง3เล่มเท้าขวาหมุนดังขวับฝ่ามือขวาตบฟาดออกเป็นวงโค้งไปเป้าที่จู่โจมใส่คือนักพรตทองในระยะที่ห่างกันไม่ถึง5 ก้าวเยี่ยงนี้นักพรตทองไม่มีทางเลี่ยงหลบได้แต่ผนึกกำลังภายในต่อยหมัดทั้งสองข้างออกอย่างหนักหน่วงพลังหมัดแหวกพุ่งไปจนสร้างความอึดอัดใจแก่ผู้คนแทบสิ้นใจตายเทพอสูรมือโลหิตสะบัดแขนเสื้อกว้างใหญ่ฝ่ามือสีแดงชานสะบัดออกปะทะกับหมัดทั้งสองข้างนั้นบังเกิดเป็นเสียงฉาดดังสนั่นหวั่นไหว นักพรตทองรู้สึกว่าหมัดทั้งสองข้างคล้ายตกไปในเตาหลอมลวกจนต้องแผดเสียงร้องออกมา วินาทีนั้น ขุมกำลังอันหนักหน่วงดุดัน ก็ทะลักทลายจากฝ่ามือฝ่ายตรงข้ามแล้ว แว่วเสียงร้องดังโหยหวนบาดหู กระดูกข้อมือนักพรตทองหักสะบั้นไป สวงอกก็ถูกกระแทกกระทั้นจนเลือดลมพลุ่งพล่าน อ้าปากกระอักโลหิตสดๆออกมา ทรุดฮวบลงสิ้นสติไปเหตุการณ์ที่บรรยายมาเป็นเรื่องในชั่วพริบตา เทพอสูรมือโลหิตอาศัยเข่งไม้ไผ่ที่แข็งแกร่งประดุจเหล็กกันสามกระบี่ที่จู่โจมมาทุ่มเทกำลังภายในทั้งมวลจัดการกับนักพรตทองคนเดียว เมื่อลงมือประสบผลก็หมุนคว้างทลายออกจากห้องมา แสงแดดอันร้อนระอุ สาดส่องต้องใบหน้าของมัน จนพบอาถรรพ์การฆ่าฟันบนสีหน้าอย่างชัดตาประกายตาที่ขุ่นแค้นกวาดไปยังที่ซึ่งเจ้าสำนักเฮี้ยงเชงยืนหยัดอยู่ถาโถมเข้าหาอย่างรวดเร็วเจ้าสำนักเฮี้ยงเชงเห็นเทพอสูรมือโลหิตคล้ายพยัคฆ์คลุ้มคลั่งและเลี้ยวมาด้วยความอาฆาตมาตร้ายจึงพุ่งปราดไปยังด้านหลังตวาดว่า ก่อตั้งค่ายกลกระบี่เก้าปราสาท แว่วเสียงชายเสื้อประทะลมดังสับสน นักพรต18คนก่อตั้งค่ายกลกระบี่ขึ้นเป็นสองขบวน ยึดเทพอสูรมือโลหิตเป็นเป้าหมาย โอบกระนาบเข้าหาทันทีค่ายกลกระบี่เก้าปราสาทนี้ บัญญัติโดยเจ้าสำนักบูตึงในรัชกาลเม้งฉายาอึงเฮียเต้าหยิน ลึกล้ำเทียมเทียบขบวนค่ายกลอรหันต์แห่งเซี่ยวลิ้มอันค่ายกลกระบี่นี้ มุ่งอาศัยสภาพพลิกแปลงอย่างพิสดารกักฝ่ายตรงข้ามไว้ภายในปล่อยให้เหน็ดเหนื่อยจนขาดใจตายไป หากเคลื่อนไหวทีเดียวสองขบวนอานุภาพจะไพศาลยิ่งขึ้นรอบร้อยปีมานี้สำนักบูตึงเพียงใช้ค่ายกลกระบี่เก้าปราสาทออกมา3ครั้ง ครั้งล่าสุดได้ก่อตั้งตามคำเชิญชวนของปราชญ์กระบี่จอมเท่าดอกเหมย ฝ่าเข้าค่ายกลทดสอบอานุภาพดู จู่โจมกว่า100กระบวนท่า จึงทำให้ค่ายกลกระบี่ชะงักงานไป แต่ก็ไม่อาจทำลายค่ายกลนี้ได้เพราะเหตุนี้ ค่ายกลกระบี่เก้าปราสาทจึงถูกยกย่องว่าแกร่งกร้าวยากทำลายซึ่งความจริงถูกทำลายแล้วหรือไม่มีแต่สำนักบูตึงที่ทราบดี เทพอสูรมือโลหิตเห็นท่ากระบี่ซับซ้อนอยู่รอบกาย ก็ต้องใจหายวาบครุ่นคิดขึ้น ฟังว่านี่เป็นไม้ตายประจำบูตึง หากไม่ถึงคราวคับขัน จะไม่ฉายออกโดยวู่วาม มิคาดเฮี้ยงเชงเพิ่งดำรงตำแหน่งเจ้าสำนัก ก็ออกคำสั่งให้ก่อตั้งค่ายกลกระบี่นี้ขึ้น พริบตานั้นมันนึกทบทวนเหตุการณ์ตั้งแต่แรกขึ้นสู่บูตึง เผชิญกับการขัดขวางจากเฮี้ยงหวบ จวบจนถึงตอนนี้ ทุกย่างก้าวของตน ล้วนตกอยู่ในการคาดคำนวณของฝ่ายตรงข้ามคมกระบี่ที่วูบวาบเข้าคลองจักษุ คล้ายทิ่มแทงส่วนลึกหัวใจมัน เทพอสูรมือโลหิตสูดลมหายใจเข้าไปครุ่นคิดขึ้น เราใหญ่ต้องเสี่ยงชีวิตกับพวกมันด้วยโทสะจิตเกี่ยมน้ำง่อยเปลี่ยพิการช่วยตัวเองไม่ได้หากพลาดพลั้งถูกทำร้าย ใหญ่ไม่ใช่ต้องคับแค้นใจไปชั่วชีวิต ดังนั้นตกลงใจในบัดดล แขนเสื้อข้างขวาสะบัดออกร่างอันสูงใหญ่พลันหยุดยั้งชะงักลง พร้อมกับท่วงท่าสะบัดปาด ปรากฏวังวนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างพลันพุ่งปราดขึ้นตีลังกากลางอากาศสีทอด และเห็นเงาสีแดงไหวอยู่วูบวาบพลิ้วเฉียงเฉียงลงยังพื้นที่ซ้ายมือของห้องปรุงยา ค่ายกลกระบี่ก้าวปราสาทเพิ่งเคลื่อนไหว เทพอสูรมือโลหิตก็คล้ายเกาทันหลุดจากแหล่ง พุ่งทะลวงฝ่าค่ายกลกระบี่ที่เพิ่งบรรจบกันในเสียงตวาดอันกึกก้อง เทพอสูรมือโลหิตกระแทกกระทันออกไปเจ็ดกระบวนท่ามรสุมพลังอันหนักหน่วงแกร่งกร้าว ทยอยทะลักออกเสียงเพียพาดังติดต่อกัน กระบี่ยาวสี่เล่มหักสะบั้นไป เรือนร่างเทพอสูรโลหิต ก็ออกพ้นจากค่ายกลกระบี่แต่บนร่างได้ฝากรอยแผลกระบี่ไว้5สาย เจ้าสำนักเฮี้ยงเชงคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามจะจู่โจมอย่างเหี้ยมหาญ แล้วหล่นลานหลบหนีไปจึงตวาดว่าตามค่ายกลกระบี่ทั้งขบวน เคลื่อนตรงไปยังเบื้องหน้า ไล่ล่าสู่ทิศทางที่เทพอสูรมือโลหิต หลบหนีอย่างเป็นระเบียบไม่วุ่นวายเทพอสูรโลหิตโลดแล่นไป10 กว่าวา เหลียวมองเห็นกลุ่มนักพรตติดตามมาจึงมกกายทะยานขึ้นหลังคาตึก พุ่งปราดสู่หลังเขา เลือนร่างเทพอสูรมือโลหิตกรีดพุ่งดุจสายฟ้า ข้ามตึกราม30 กว่าหลัง จึงละเลี้ยวลงสู่พื้น ทอดทิ้งฝ่ายตรงข้ามไปไกลโข สายตายามกวาดมองและเห็นที่ห่างไป10 วาเป็นป่าสนอันไพศาล ใบสนเสียดสีเป็นคลื่นเสียง ลมภูเขาโชยมากระทบร่าง ทำให้ปลอดโปร่งโล่งใจขึ้น พอก้มลงสำรวจดูตัวเอง ก็พบว่าอาภรณ์ที่สวมใส่ถูกกระบี่อันคมกริบกรีดขาดยับเยิน แม้ไม่ทำร้ายถูกผิวกาย แต่ก็ทุลักทุเลยิ่ง ทวนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ อดบังเกิดความไหวหวั่นไม่ได้ ชมเชยวาสนาตัวเอง ที่เปลี่ยนความตั้งใจอย่างฉับพลัน ตบเข่งไม้ไผ่เบาๆกล่าวว่าเกี่ยมน้ำเจ้าไม่เป็นไรกระมัง พวกเราจะลงจากเขาแล้ว กูเกี่ยมน้ำขานรับจากในเข่งว่า ผู้บุตรเป็นปกติดี เทพอสูรมือโลหิตจึงสลับเท้าโลดแล่นไปยังดงสนเทพเจ้าซำเชงโปรดปราณีประสบแท้กูชะงักเท้า เสียงแผ่วทุ้มพลันดังขึ้น ทุกถ้อยคำกระจ่างชัดคล้ายกล่าววาจาอยู่ข้างหูก็ปานเทพอสูรมือโลหิตใจหายวูบเบือนหน้ามองไป และเห็นที่ห่างไป20 วา ปรากฏนักพรตชราร่างเตี้ยเล็กรูปหนึ่งก้าวเนิบนาบมาพริบตานั้นเทพอสูรมือโลหิตต้องสะท้านขึ้นด้วยความหวั่นไหว ที่แท้นักพรตชราดูเพลินๆก้าวเนิบนาบความจริงพอขาดคำ ก็ห่างจากมันไม่ถึง6 วาแล้ว เทพอสูรมือโลหิตฉุกคิดขึ้นหรือนี่คือหลักวิชาย่อเสียเป็นนิ้วอันสุดสูงของลัทธิเต๋า ดังนั้นชะงักเท้าหันกายกลับกล่าวว่าเต้าเจี้ยงเรียกหาเรากระมัง นักพจชราสวมชุดพรตสีเขียวอ่อน หนวดเครายาวจรดอกเข้าหน้านุ่มนวลเมตตาบุคลิกโออาเปี่ยมราศีทำให้ผู้พบเห็นบังเกิดจิตเลื่อมใสขึ้น นักพรตชราผงกศีรษะรับกล่าวว่า ประสบคงเป็นเทพอสูรมือโลหิตอันกระเดื่องเลื่องลือนามเทพอสูรมือโลหิตกล่าวว่า นั่นเป็นฉายานาม ที่ชนชาวบุริมขนานตั้งให้ ขอเรียนถามฉายานามเต้าเจี้ยงเทพอสูรมือโลหิตเห็นฝ่ายตรงข้าม สามารถใช้หลักวิชาส่งเสียงทางลมปราณ และย่อเสียเป็นนิ้ว จึงต้องการทราบว่านักพรตชรานี้ที่แท้เป็นใคร ทั้งนี้เพราะทอดตาไปทั่วแผ่นดิน มีอยู่ไม่กี่คนที่มีระดับฝีมือบรรลุถึงขั้นนี้ได้ นักพรตชรายิ้มเล็กน้อยและตอบว่าอาตมาหุ้นตงจื้อ เทพอสูรมือโลหิตร้องโพร่งว่าที่แท้เป็นปราชญ์ฝ่ามือในบุริมสาเสีย หุ้นตงจื้อผู้อาวุโส ข้าพเจ้านับว่าเสียคารวะแล้วหุ้นตงจื้อมีอายุ90 ปี ถูกขนานยกย่องเป็นสามปราชญ์แห่งบุริม ร่วมกับปราชญ์กระบี่จอมเท่าดอกเหมยและปราชญ์พินแต้บอสิมในบุริมมีวลีอยู่ประโยคหนึ่ง โดยร้อยกรองเอายอดฝีมืออันดับหนึ่งใน7ท่านเข้าด้วยกันคือ โคให้ลีหลวงนั้นผู้วิปโยคกลางทะเลทุกข์เฮี้ยงมึงอูซาเซียจักรวาลปรากฏสามปราดอูไหลกังนอหมอแดนดินกำเนิดของอสูรเนี่ยน้ำหวยหิ้วแขกอาคันตุกะพูดพรายคลุมแดนทักษิณยังมีคำเล่าขานกันอีกประโยคหนึ่งว่ายินยอมผ่านพบสามปราดไม่ขอตกอยู่ในมืออาคันตุกะพูดพรายสามารถประสบสองอสูรยากจะเห็นผู้วิปโยคก่อนหน้าที่เทพอสูรมือโลหิตจะออกท่องเที่ยวในบุริม ใต้ล่ามียอดฝีมือเพียง6ท่านต่อมามันจึงถูกผนวกเพิ่มเติมเข้าไปดังนั้นอายุไขของมันจึงอ่อนเยาว์กว่า6คนแรกเริ่มพอได้พบหุนตงจื้อจึงยกย่องฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้อาวุโส หุนตงจื้อกล่าวอย่างแช่มช้าประสบไม่ต้องเกรงใจอาตมาไม่ได้ลงจากบูตึง20 ปีแม้เคยได้ยินนามของอสูรแห่งดินแดนแต่คิดไม่ถึงว่าประสบจะอายุยาวป่านนี้ หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่ออาตมาแม้เป็นศิษย์บูตึงแต่ก็กักตัวเองบำเพ็ญธรรมมา10 ปีมิทราบประสบชนายอารวาสบนบูตึงเทพอสูรมือโลหิตลอบคร่ำครวญในใจอย่างโหยหวนครุ่นคิดขึ้นช่างคิดไม่ถึงว่าหุนตงจื้อ จะเป็นคนของบูตึง ดูถ้าหากไม่เชื่อถือวาจาของเรา ก็ต้องเกิดการต่อสู้อย่างอาบเลือดแล้ว ขณะขบคิดปากกล่าวข้าพเจ้าที่ขึ้นสู่บูตึง เนื่องจากเพราะบังเอิญได้พบเฮียงเทียนเต้าเจียง ครั้นแล้วบอกเล่ากำหนดนัดกับเฮียงเทียนเต้าเจียงที่ขี้เลี้ยงสัวเมื่อ5 เดือนก่อน รวมทั้งเหตุการณ์ที่ประสบมาในวันนี้ออกไปหุนตงจื้อเลิกคิ้วขึ้นสองตาพลันสาดประกายโชติช่วงถามย้ำว่ามีเรื่องเช่นนี้จริงๆหรือข้าพเจ้าขอใช้ชีวิตเป็นประกันรับรองว่าวาจาทุกกระทงความล้วนไม่แปลกปลอมหุนตงจื้อรำพึงขึ้นอาตมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในสำนักมา10 ปี คิดไม่ถึงว่าสำนักเราจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นแล้วประสบแท้กูใหญ่ไม่รั้งอยู่ที่บูตึงสะสางมนทินที่ถูกปลักปลำ พออสูรมือโลหิตถอนใจกล่าวว่า ทั้งนี้เพราะบุตรเราสองเท้าง่อยเปลี้ยต้องอาศัยในเข่งไม้ไผ่ข้าพเจ้าเกรงว่ามันจะได้รับความกระทบกระเทือนดังนั้น มิทันจบคำ ด้านหลังบังเกิดเสียงโห่ร้องดังขึ้น เจ้าสำนักเมี่ยงเชงร้องดังๆว่า ศิษย์ผู้น้องของอาจารย์โปรดสกัดเทพอสูรมือโลหิตเอาไว้ หุนตงจื้อกล่าวว่าประสกแท้กูเมื่อทิ้งคราบโลหิตอยู่บนบูติง อาตมาเป็นคนของบูตึง ยังหวังให้ท่านอยู่สืบไปอีกหลายวัน อาตมารับรองว่าจะสืบสวนหาความจริงเพื่อความบริสุทธิ์ของทุกฝ่ายเทพอสูรมือโลหิตมิทันกล่าววาจาเจ้าสำนักเยี่ยงเชงก็ร้องว่า สือเจกนักพรตห้าธาตุล้วนถูกเทพอสูรมือโลหิตฆ่าทิ้งท่านผู้เฒ่าไม่อาจปล่อยปละละเว้นดาวเพชฌฆาตนี้เด็ดขาดฮุนตงจื้อหน้าเปลี่ยนไปกล่าวว่า ประสบมีอาถรรพ์การฆ่าฟันรุนแรงไปแล้ว เทพอสูรมือโลหิตดูจากท่าทีฮุนตงจื้อ ก็ทราบว่าสถานการณ์ของตนเลวร้ายยิ่ง ดังนั้นกล่าวว่าขออภัยข้าพเจ้าคิดขออำลาจบคำ ยกเข่งไม้ไผ่ขึ้นสูงพุ่งปราดสู่ดงสนแถบนั้นฮุนตงจื้อตวาดก้องว่า ประสบแท้กูหยุดไว้ในเสียงตวาดพลังลมอันเกลี้ยวกราดระคายโสดพลันทะลักออก อากาศรอบบริเวณคล้ายถูกฉีกกระชากขาดออก เทพอสูรมือโลหิตทั้งที่ห่างจากฮุนตงจื้อมาสีวารู้สึกมีพลังกดดันอันหนักหน่วงหลายถึงกลางหลัง มันพลันตวาดก้องเบี่ยงร่างไปทางซ้ายตวัดฝ่ามือฟาดกลับไปกลางอากาศบังเกิดเสียงระเบิดดังกึกก้อง พลังลมปราณแตกทะลักไปรอบข้างเทพอสูรมือโลหิตสะท้านขึ้นเฮือกหนึ่ง อาภรณ์ชุดแดงสั่นพลิ้วระริกถูกพลังภายในอันแกร่งกร้าวกระแทกจนสวนเซไปสองก้าวกระอักโลหิตออกจากปากกองโตอีกด้านหนึ่งนักพรตสีแดงของฮุนตงจื้อพลันพองโตดุจถูกลมอัดคิ้วเรียวยาวเลิกสูงฝ่ามือขวาสะบัดออกจู่โจมใส่อีกหนึ่งฝ่ามือบุคลิกท่วงท่าเหี้ยมหาญหน้าระย่นย่อสั่นขวัญผู้คนจนกระเจิดกระเจิงเทพอสูรมือโลหิตเหลียวหน้ามองแวบหนึ่งก็ต้องร้องโพร่งว่า ลมปราณดาวเหนือไพศาล แลเห็นใบหน้าอันซูบซีดของฮุนตงจื้อปรากฏเป็นสีม่วงคล้ำในแขนเสื้ออันกว้างใหญ่ฝ่ามือตลอดทั้งข้างก็แปรเปลี่ยนเป็นสีม่วงจางๆความตื่นตระหนกของเทพอสูรมือโลหิตครานี้ใหญ่หลวงนะคิดไม่ถึงว่าผู้อาวุโสศักดิ์ศรีสูงสุดของบูตึงผู้นี้กลับฝึกปรือวิชาลมปราณดาวเหนือไพศาลของลัทธิเต๋าสำเร็จลมปราณดาวเหนือชนิดนี้ถูกยกย่องเป็นวิชาภายในชั้นสูงสุดร่วมกับลมปราณธาตุธรรมชาติทรงอานุภาพแกร่งกร้าวรุนแรงเหลือประมาณยังเข้มแข็งกว่าวิชาลมปราณปัญญาบารมีของสถาบันทรงเสียอีกในยามนั้นปรากฏกำแพงพลังสีม่วงจางๆสายหนึ่งกระแทกกระทันมาถึงแล้วเทพอสูรมือโลหิตสองตาทอประกายกลาดเกลี้ยวร่างหมุนคว้างดุจลูกคางทุ่มเหวี่ยงเข่งไม้ไผ่ในมือไปยังด้านหลัง สภาวะครานี้ควบคุมกระแสกำลังได้อย่างเหมาะเจาะเข่งไม้ไผ่ลอยละเลี้ยวไปหกวา ร่วงหล่นลงที่ริมดงสนพอดี ห่วงกังวลพอสลัดหลุดเทพอสูรมือโลหิตก็ย่อกายลงคล้ายราชสีห์พิโรธประจันกับศัตรูเข้มแข็งผมเผ้าหนวดเครารุกชี้ชันรั้งฝ่ามือขวาขึ้นกลากฟาดออกไปสีสันแดงฉานพลันปรากฏขึ้นบนใบหน้า พร้อมกันนั้นฝ่ามือที่ฟาดออกก็กลับกลายเป็นสีแดงสดใส ดุจอาทิตย์ยามเที่ยง จบบทที่3